ว่าจะแฮปพี่ครับพี่ครับผมขอ Robux หน่อยได้ไหมครับ ไอ้หนูเองขอถูกคนแล้วแหละ แต่กูไม่ให้มึงหรอก อยากได้ก็ไปเติมเอาเลย ไปเติมเอาสิ ที่ไดบัคนาเว็บเติม Robux สุดคุ้มเริ่มต้นที่ rate 6 บางครั้งอาจจะถึง rate 10 มีทั้งระบบ ID Pass และแบบกลุ่ม เติมได้แล้ววันนี้ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปเลยนะคะเอ้ยสวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านกันด้วยนะฮะอันนี้ลูกหนวดขาวครับทุกคน <laughs> ก็สวัสดีคนที่อยู่ในแกไลน์และนิวเวอร์ทุกท่านกันด้วยนะฮะ เดี๋ยวผมซินครับผมจะช่อง MAOKUMA Channel นะฮะ เราอยู่กันในกาวพีช map ที่คนกาวกาวดมกาวเท่านั้นถึงจะเล่นได้นะฮะแม่ก็อย่างที่รู้กันว่าช่วงนี้ map กาวๆออกมาเยอะนะครับ ให้เราเลือกเล่นกันเยอะมาก แต่ map ที่อยู่รอดและก็ดังที่สุดก็น่าจะไม่พ้นกาวพีชนะฮะ เพราะว่าน่าจะเป็นแบบที่สมบูรณ์นะฮะกูใช้คำว่าสมบูรณ์ที่สุดแล้ว สมบูรณ์เท่าที่มันจะสมบูรณ์ได้แล้วทุกคนนะ ก็มีหลายคนบอกว่าพี่ช่วยเล่นกาวพีชได้ดูอีกหน่อย เพราะว่าผมก็ cast ไป part หนึ่งแล้วเนาะ งั้นครั้งนี้เรามารีวิวผลกันดีกว่า เพราะว่ามันมีผลเข้ามาใหม่ด้วย แล้วก็ผมจะรีวิวแม่งทุกผลเลย เฉลี่ยมันมีประมาณสัก10กว่าผลนะทุกคนนะ ก็จะเริ่มการฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆเนาะ อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกิ้งกับแก้วด้วย ถ้าพร้อมกันแล้วก็เริ่มกันเลยดีกว่านะครับ อันนี้ผมได้ดีจากน้องนะครับใน Discord ของเราอีกเช่นเคยนะฮะคอเลเวล 3,000 น่าจะเลเวลตันใน patch นี้ด้วย แล้วเงินก็ตันด้วย มึงโหดจังวะกูเล่นยักษ์โหดเลย น้องก็น่าจะใช้ผลฟินิกซ์อยู่นะทุกคนนะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่า ผลฟินิกซ์นะฮะก็เป็นผลของเมาโกนะครับ กด F นะฮะในการบินได้ อุ้ยส่วนก็เป็นกาวพินจริงก็ใช้ได้นะ ผลฟินิกซ์กูนึกว่าแบบใช้เหมือนเอาเตาแก๊สนะฮะเหมือน ถังแก๊สมาติดที่มือ2อันแล้วก็เปิดนะฮะแล้วก็บินได้โอ้เหมือนเลยนะ โอเคโอเคนะครับ skill E หน่อยดิ skill E ตู้มอุ้ย skill E เป็นการยิงฮะ ยิงดอกไม้ไฟออกไปทุกคนไม่ใช่ มันคือกระสุนของฟินิกซ์นี่ยิงนะและโคตรแรงดูดิ แม่งแรงจัดเลยและ cooldown ยังเร็วอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งไอ้จะแหปัง โอ้ชีดนะฮะ skill หากินเลยมั้ยเนี่ยนะครับต่อไป skill R ตูมอุ้ยโอ้โหมาเป็นดวง ออกเป็นดวงกันเลยทีเดียวเดี๋ยวดูอีกรอบหนึ่งฮะ skill R หายยาวอู้แม่ง Rider Kick โอ้โหมาไรเดอร์ปะเนี่ยตัวเนี้ยโอเคต่อไป skill T ฮะ skill T ชเวฟ skill T น่าเป็น skill heal ป่ะ เนี่ยมาฮะมันบวกเมื่อกี้บวกเลือดนะครับ <laughs> แล้วก็ยิงลำแสงเลเซอร์ นี่แหละฮะคือฟินิกซ์นะครับน่าจะเป็นอีกผลหนึ่งที่ค่อนข้างจะ OP นะทุกคนนะแนะนำให้หาเล่นกันผลนี้ใช้ได้เลยไปงั้นผลต่อไปกันเลยดีกว่าสุ่มผลก็มาสุ่มที่ตัวนี้นะฮะป้างเข้าไปเอ้ยสายฟ้ามาเฮ้ยเขาว่าสายฟ้าเนี่ยมันน่าจะโกงมากเลย skill สายฟ้าฮะสามารถเดินทางอย่างนี้ได้ฮะโดยการกด F นะครับจะเป็นการ warp นั่นเองนะฮะ ถ้าเป็นสตีวันพีชก็ warp ข้ามเกาะกันเลยทีเดียวเนี่ยนะครับอาจจะ warp ได้ไม่ไกลมากแต่ก็พอใช้ได้ฮะ ไม่เวอร์เหมือนสตีวันพีช แม่งเล่น warp ข้ามเกาะไอ้ชิบหาย skill E กันหน่อยฮะ skill E เกี้ยวนะฮะอู้เป็นการเสกนะครับสายฟ้าลงมานะฮะตายโหงเลยอาจจะไม่ได้แดกกูเลิกไม่ได้แดกกูเลิกนะฮะเป็นผลที่โคตร OP โอเค skill R ครับผม ชื่อเป็นการช็อตนะฮะโอ้โห สายฟ้าลงมาไม่พอกูช็อตมึงด้วย ช็อตแม่งเลย skill T จะเป็นการเรียกบอลนะฮะสายฟ้ายักษ์แล้วก็ถล่มเกิดเป็น โกโก้คัน ตูม <laughs> หายวับไปกับตานี่แหละฮะคือผลสายฟ้านะครับโอเคมาถึงเราก็ได้รีวิวผลที่มันค่อนข้างจะ OP พอสมควรเลยไปผลต่อไปฮะทุกคนผลล่องหน <laughs> เอามาทำดอยอะไรเนี่ย skill R ไม่มี skill T ไม่มี skill E ไม่มี skill F โอเคนี่แหละฮะล่องหน ล่องหนของแท้เลยกูมองตัวเองก็ไม่เห็นเลยชิบหาย <laughs> มอง โอเคมีแค่นี้กูซื้อผลแล้วเลย Lightning อีกแล้วผลสายฟ้าอุ้ยขนาดผลยังล่องหนโอเคได้โอเปมาทุกคนนี่ผลโอเปนี่เป็นไงเท่ไหม จริงๆไม่ต้องเป็นรูปหัวใจไม่ใช่หรอวะช่างมันเถอะนะครับ มาดูผลโอเปกันนะฮะทุกคน skill E กันก่อนเลย skill E จะเป็นการเปิดวงนะฮะเปิดวงจรเวทไม่ใช่ <laughs> ไอ้นั่นมัน Demon Slayer นะฮะ skill R ฟิวนะครับยังไม่มีอะไรนะครับน่าจะต้องอยู่ใกล้ๆตัวป่ะถึงจะใช้ skill R ได้นะครับเดี๋ยวมาดูกันอาจจะเป็น skill ควักหัวใจก็ได้ โอเควงแม่งหายเร็วมากเลย โอเค skill T ฮะสามารถขโมยหัวใจเขาได้แล้วก็กดนะฮะโอ้โห ยังโหดนะฮะ มันก็น่าจะมีประมาณนี้ทุกคนผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าความโหดของมันนั้นมีอะไรบ้างนะอาจจะเป็นแค่การควักหัวใจป่ะ มันไม่มีพวกเคาน์เตอร์ช็อคอะไรพวกนี้เนาะดูเหมือนจะใช้ยากไปสำหรับกูนะฮะ <laughs> แต่ก็เป็นผลที่ผมชอบที่สุดนะครับนะผลโอเปโอเปนี่สามารถสลับตัวกันได้ด้วยนะฮะแล้วก็ควักหัวใจออกมาแล้วก็พังเรียบร้อยนะฮะ ประมาณนี้ประมาณนี้ฮะสำหรับการใช้ผลโอเปนะครับอาจจะมี skill อื่นๆอีกกูไม่รู้นะครับกูรู้แค่นี้ ต่อไปคือ Rumble Foot นะฮะ นั่นคือผลยางยืดนั่นเองนะฮะผลลูฟีดนะครับเดี๋ยวไปดูกันมาโกมุโกมุนอ มัดยางยืด เอาไม่โดน <laughs> วัดมัดยางยืดโอเคน่าจะต้องเคลือบฮาคิก่อนโอเคเปิดฮาคิแล้วนะครับแล้วก็เปิดฮาคิสังเกตด้วยนะฮะมัดยางยืดนี่โอ้โห damage 40,000นะฮะ ลูกของหนวดขาวนี่มันโหดจริงนี่หมัดยางยืดนะฮะต่อไป skill R นี่โอ้โหล่าฮะท่าโฮล่าคือมันก็โกงอยู่เนี่ยท่าโอ้โคตรโหดเลยนี่เป็นไงล่ะ โดนไปดิโดนไปดิ skill T นี่เฮ้ย นะฮะน่าจะเป็น Gatling gun ทุ่ม skill F ไม่มีฮะทุกคนไม่มี skill F ว่ะ แต่นี่หมัดใหญ่มากเลยนะอารมณ์เหมือนคล้ายๆเกียร์3เลยไอ้ skill T เนี่ยนะครับโอเคก็เป็นอีกผลหนึ่งที่เขาบอกว่าฟาร์มได้ค่อนข้างโหดเลยทีเดียวนะทุกคนนะ ผลสติงฮะถ้า F สามารถนี่ฮะแบบนี้ได้เลยนะครับนะเป็นสไปเดอร์แมนเพราะพี่อยากจะเป็นสไปเดอร์แมน นี่ <laughs> ชักใหญ่ได้นะทุกคน skill F นะต่อมาดู skill E กันไอ้ย่าอุ้ยเป็นการยิงนะฮะยิงใยออกไปนะทุกคนนะ โคตรสไปเดอร์แมนเลย <laughs> ยิงใยได้ด้วยปัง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  skill R เพียว อุ้ยเป็นการยิงใยแล้วก็เหมือน stun คู่ต่อสู้นะฮะประมาณนั้น skill T อุ้ย skill T สามารถแบบเรียกร่างแยกมาได้นะฮะนี่นารูโตะหรือเปล่า <laughs> เอาแล้วมึงทำอะไรกันเมื่อกี้ ฮะมึงจะเต้นอะไรกัน นี่นะฮะอุ๊ยก็ถือว่าเท่นะเนี่ยนี่มันสไปเดอร์แมนผสมนารูโตะนะทุกคนนะโคตรนารูโตะชัดๆเลยนี่ฮะร่างแยกกูไปแล้วนะครับไปลุมกระทืบ <laughs> ไปลุมกระทืบดูลุมต่อยลุมต่อย นะโอเคกู stun ได้ด้วยอ่ะต่อยเลยต่อไปทุกคนผลไฟ ผลไฟสำหรับ skill F สามารถบินได้นะครับก็คือกลายร่างเป็นเปลวเพลิงกันเลยทีเดียวนะฮะก็ถือว่าเท่พอสมควรดูบินได้ด้วย ดีดีนะข้อดีเลยแหละเป็นผลโลเกียด้วยทุกคน skill E ตูมหน้าแหกเลย <laughs> เหมือนโดนบอลไฟเยอะอัดหน้าตูมนะฮะ skill R โอ้โหไม่ต่างกันเลยนะฮะมึงต่างกันยังไงวะเนี่ยสองอันเนี่ยนี่ R <laughs> What skill T โอเคบอลไฟยักษ์นะฮะบอลไฟยักษ์ยางเยิดตาย ตายเอาไม่โอเคเรียบร้อยนะฮะ ประมาณนี้ประมาณนี้นะทุกคนนะไม่ได้ต่างอะไรกันมากเลย skill R กับ skill E มึงเนี่ยนะครับ หรือว่า R มันไปได้ไม่ไกลวะ อุ้ยอ๋อมันเป็นหมัด มันออกมาเป็นหมัด ส่วน E เหมือนออกมาเป็นกระสุนอย่างเงี้ยเหรอ ว้าว คิดได้เนาะ <laughs> นี่ผล smoke ทุกคนผล smoke โอเคบินได้เหมือนกันผมว่า skill น่าจะคล้ายๆผลไฟแน่ๆเลยมาทรงอย่างนี้ <laughs> ดูแล้วนะเพราะว่าหลาย map ก็ค่อนข้างคล้ายกันผล smoke กับผลควันเนี่ย skill E โอเค skill E ออกไปเป็นหมัดควันนะทุกคน skill R เป็นการแบบ แผ่ออร่าฮะแผ่ควันออกมา skill T skill T มีไหมไม่มี skill T ว่ะทุกคน แปลกเหมือนกันไม่มี skill T ไม่มี ulti นะทุกคนนะ กระจอกว่ะผลเนี่ย ได้เป็นผลที่ไม่มีใครค่อยใช้กันแน่เลย กระจอกมากเลยอ่ะ มีดีแค่บินได้แล้วก็ มันเป็นน้องๆของผลไฟเลยเนี่ยนะครับ แต่ว่า skill แผ่ออร่ามันค่อนข้างจะโหดพอสมควร นะ burn damage ได้ดีเลย อีกรอบหนึ่ง skill R นี่ฮะ นี่เป็นไง เท่จัด ต่อไปฮะผลแสง อุ้ยเฮ้ยเท่ว่ะหน้าตาผลแสงมันโคตรเท่เลยนะฮะ เหมือนเดิม skill F น่าจะบินได้นะทุกคน แล้วก็บินแบบฉึกฉักฉึกฉักก็คือบินแบบช้าๆนะครับ เหมือนบินแบบกระจกนะครับเฮ้ยแต่มันเท่นะโคตรเท่เลย skill E กันหน่อยเซ นี่ฮะลูกเตะแสงตูมโอ้โหหาย หายเลย หายเลยนะ skill R skill R มีไหมเฮ้ย skill R ทำไมไม่มีอ่ะ ไม่มี skill R ได้ไงอ่ะฮะไม่มี skill R ได้ไง หายเลย skill T อุ้ยน่าจะเป็นกระจกยาตาทุกคน ปล่อยรัวๆปิ้ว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 แล้วต้องเล็งให้โดนด้วยนะ ถ้าไม่โดนก็คือไม่ตาย โอเค โอ้ดีว่ะ เป็น skill ที่ดีมากเลย ประเด็นคือ skill R ไม่มี นี่แหละปัญหา หายไปไหนวะ หรือเขาจงใจให้ไม่มีอยู่แล้ว มึงอะไรกับกูนักหนาฮะ นี่แหละครับ คือผลแสงนะฮะ เท่นะเนี่ยแม่ง OP อยู่นะ OP อยู่ OP อยู่ แต่มันต้องเล็งให้โดนอะนะครับ ถ้าเล็งไม่โดนก็คือ hitbox มันค่อนข้างจะใกล้เกินไปหรือว่ามันแคบเกินไปเนาะสำหรับผลนี้ แต่ก็เท่มากแล้วแหละนะครับ warp ไปเตะแม่งโคตรเท่อะ อันนี้เป็นหน้าตาของผลฟินิกซ์นะฮะ เผื่อใครไม่รู้นะครับ ให้ดูกันพอดีว่าสุ่มได้ <laughs> โอเค สุ่มต่อเหลือผลสุดท้ายแล้วฮะ นี่เลยผลสุดท้ายมาแล้ว ผลโคเล็กๆนะฮะ ก็คือผลสั่นสะเทือนนั่นเอง โอเค มาดูกันฮะ skill F กันก่อนเลย อุ้ย มา skill F มันคือปล่อยนี่เลยเหรอ มันปล่อยคลื่นสึนามิเลยเหรออุ้ยมันโกงเกินไปเปล่าวะให้นี่แค่ skill F นะเนี่ย skill E อะ ดีนะฮะ โอ้เอาไม่โดน <laughs> ไม่โดนเฉยเลย เอาใหม่เอาใหม่ skill E ต่อยแม่งเลยหมัดสั่นสะเทือนโอ้หน้าเมื่อกี้น่าจะหน้าโยกแล้วทุกคนนะไอ้บ่าวนั่นน่ะ skill R นี่ เฮ้ย OP ว่ะ เฮ้ย skill มึง OP มาก skill T อ๋อมันไม่มี skill T ฮะ ulti เปลี่ยนเป็นตัว F แทนนะครับ ก็คือปล่อยคลื่นสึนามิมาอย่างนี้นะฮะโอ้ลากยาวทั้งเกาะเลย <laughs> ตายโหงหมดเลย อู้โคตรดีโคตรดีโคตรดี เป็น skill ที่ดีมากนะฮะ อาจจะระยะใกล้แต่ว่ามันโหดมากเลยอะโหดเพราะไอ้ skill F มึงนี่แหละนะครับ โอเค นี่แหละฮะคือการรีวิวผลทั้งหมดน่าจะครบแล้วเนาะประมาณสัก10กว่าผลได้นะทุกคนนะ เป็นไงกันบ้างฮะอยากจะถามก่อนที่จะจากลากันไปคลิปนี้ว่าทุกคนนั้นใช้ผลอะไรอยู่ตอนนี้นะครับ ใช้ผลอะไรฟาร์มกันบ้างนะส่วนตัวผมชอบผลแสงกับ ไอฟินิกซ์แล้วก็ผลสั่นสะเทือนนี่แหละ ผมว่า3ผลนี้แม่งโคตร OP เลยนะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าอยากให้ทำกาวพีชอีกก็บอกกันได้นะฮะ สำหรับวันนี้ไปเรียนก่อนละ บ๊ายบาย
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไป ข้างในใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักให้ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป